เพื่อนๆผู้หญิงเคยเข้าใจผิดคิดว่าการเล่นเวทเทรนนิ่งที่เราจะใช้ดัมเบลและบาร์เบลหนักๆ มันเหมาะกับผู้ชายเท่านั้นหรือเปล่าครับ พอจะว่าไปแล้วสำหรับผู้หญิงเราไม่อยากที่จะมีกล้ามเนื้อเยอะ หรือตัวใหญ่หนาล่ำบึก หรืออยากจะมีหุ่นลีนๆและตัวบางร่างเล็กมากกว่านั่นเอง แต่จริงๆแล้วนะครับ ยิ่งผู้หญิงมีอายุมากขึ้นเท่าไหร่ เรายิ่งจะต้องเริ่มออกกำลังกายแบบออกแรงดันมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องสร้างมวลกล้ามเนื้อ หรือกล้ามเนื้อจะเริ่มหายไปเรื่อยๆ กับอายุที่มีมากขึ้นนั่นเอง และรู้ไหมครับว่าการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น มันก็จะเข้ามาช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญให้มีมากขึ้น ลดความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย และการใช้ชีวิตประจำวัน และช่วยเราไม่อ่อนเพลียระหว่างวันอีกด้วย และสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ใช่คนผอมหรือไม่ต้องการลดความอ้วน การที่เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น จะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาพุงล่าง และช่วยเราแต่งตัวแล้วดูดีมีความมั่นใจมากขึ้นเป็นต้น สวัสดีครับผมโค้ชเค Fitterminal.com และวันนี้นะครับผมจะพาไปดูว่าทำไมยิ่งผู้หญิงมีอายุมากขึ้น จะยิ่งต้องออกกำลังกายแบบออกแรงดัน เพื่อสร้างมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น และเราจะมีวิธีสร้างกล้ามเนื้อ และลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ยังไงบ้าง จะมีอะไรบ้าง ตามมาเลยครับ เพื่อนๆน่าจะเคยหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แล้วเจอว่าถ้าเราอยากสร้างกล้ามเนื้อให้มีมากขึ้น เราจะต้องพยายามกินนม ไข่ และโปรตีนเยอะๆ เพื่อให้ได้โปรตีนวันละ 1.5 ถึง 2 กรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม และออกกำลังกายบ่อยขึ้นด้วย แต่ทำไมบางที่เปอร์เซ็นต์ของมวลกล้ามเนื้อยังเหมือนเดิม มันเป็นเพราะว่าเราเล่นคาร์ดิโอมากเกินไป วิ่งนานเกินไป เน้นเล่นพิลาทิสและโยคะเป็นหลัก หรือการเล่นเวทเทรนนิ่งที่บ้านยังเบาเกินไปหรือเปล่า เป็นต้น คำถามแรกก็คือทำไมผู้หญิงจะต้องเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่ง ประเด็นแรกก็คือโดยทั่วไปนะครับ ผู้หญิงจะมีกล้ามเนื้อน้อยกว่า และสร้างกล้ามเนื้อได้ยากกว่าผู้ชายอยู่แล้ว ผู้เชี่ยวชาญยังพบว่ายิ่งเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่ หรือมีอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไป การที่จะรักษามวลกล้ามเนื้อไม่ให้มีน้อยลง หรือกล้ามเนื้อหาย จะยากมากขึ้น และกล้ามเนื้อจะหายไปเร็วกว่าตอนที่เราอายุ 20-30 ปีด้วย เช่นเมื่อเราอายุมากกว่า 60-70 ปีไปแล้ว ร่างกายอาจจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้มากถึง 5-13% ซึ่งจะถือว่าสูงมากๆ เป็นต้น ต่อมานะครับ ภาวะที่ร่างกายสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ จะเรียกว่าซาโคพีเนีย ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ทั้งจากการกินอาหาร และการเคลื่อนไหวร่างกายระหว่างวันน้อยเกินไป และปัญหาสุขภาพต่างๆ ที่อาจจะมาพร้อมกับอายุที่มีมากขึ้น ข้อเสียที่ตามมาก็คือ การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อจะมีผลทำให้เราเหนื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรง ทำกิจกรรมระหว่างวันไม่ได้เหมือนเดิม เสี่ยงที่จะหกล้มจนกระดูกแตกหัก และเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคเรื้อรังได้อีกด้วย เป็นต้น ประเด็นสำคัญก็คือ การออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งที่เบาเกินไป หรือไม่มีโปรแกรมที่แน่นอน และการเล่นคาร์ดิโอเกือบทุกวัน จะไม่ได้ช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ดีเท่ากับ 1. การเล่นเวทเทรนนิ่งที่มีการเพิ่มน้ำหนัก หรือท้าทายร่างกายมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เรียกว่า progressive overload และ 2 ก็คือการเน้นทำท่าออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งที่เรียกว่า compound exercise โดยเฉพาะท่า deadlift squat และ bench press เป็นต้นครับ ต่อมากล้ามเนื้อมีหน้าที่อะไร ทำไมมันถึงสำคัญ โดยทั่วไปนะครับเซลล์กล้ามเนื้อหรือว่า muscle cells จะเรียงตัวกันสวยๆ เหมือนกล่องไม้ขีดไฟ และหัวไม้ขีดแต่ละอันจะเป็นเหมือน muscle fiber แต่ละเส้น ความพิเศษของกล้ามเนื้อในร่างกายเราก็คือ กล้ามเนื้อจะสามารถยืดและหดตัวได้ เพื่อที่จะดึงกระดูกและข้อต่อต่างๆ ให้เรามีแรงและสามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ตามต้องการ เช่นเดินขึ้นบันได ทำอาหารและหยิบอาหารเข้าปากเป็นต้น ทีนี้ถึงแม้ว่ากล้ามเนื้อ1มัดจะดูเหมือนว่าเป็นชนิดเดียวกัน แต่จริงๆแล้วนะครับ กล้ามเนื้อจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ชนิดหลักๆ นั่นก็คือ 1. Slow twitch muscle fiber หรือกล้ามเนื้อกระตุกช้าที่จะมีขนาดเล็กกว่า แต่จะมีความทนทานมากกว่า หรือไม่เหนื่อยง่าย เช่นมันจะช่วยเราวิ่งมาราธอนจนถึงเส้นชัย หรือทำงานบ้านได้เกือบทั้งวัน 2 ก็คือ fast twitch muscle fiber หรือกล้ามเนื้อกระตุกเร็ว ที่จะช่วยเราออกแรงได้เยอะในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เช่นตอนที่เราวิ่ง 100 เมตร เป็นต้น แต่ข้อด้อยของกล้ามเนื้อกระตุกเร็วก็คือ มันจะไม่มีความอึดหรือว่า endurance จะต่ำหรือไม่เท่ากับ slow twitch muscle fiber และรู้ไหมครับว่า พอมวลกล้ามเนื้อในร่างกายเราเริ่มหายไป มวลกล้ามเนื้อทั้ง 2 ชนิดนี้นะครับ จะหายไปในเวลาที่แตกต่างกัน นั่นคือ fast twitch muscle fiber จะหายไปเร็วกว่า และสร้างขึ้นมาใหม่ได้ยากกว่า เช่นเพื่อนๆจะสังเกตว่าแค่เราเดินขึ้นเนินหรือเดินขึ้นบันไดนิดหน่อย เราก็จะเริ่มหอบหายใจแรงและเหนื่อยแล้วเป็นต้น ดังนั้นคำถามก็คือทำไมกล้ามเนื้อ fast twitch muscle fiber ถึงหายไปก่อน อย่างที่เกริ่นไปครับว่ากล้ามเนื้อจะสามารถยืดและหดตัวเพื่อดึงกระดูกและข้อต่อให้เกิดการเคลื่อนไหว หรือเราสามารถทำอะไรได้ตามต้องการ ซึ่งสมองจะเป็นตัวสั่งการ ผ่านตัวส่งสัญญาณที่เรียกว่า motor neuron และที่มวลกล้ามเนื้อจะมีตัวรับสัญญาณที่เรียกว่า motor unit ที่จะเป็นหน่วยประสาทสั่งการที่กล้ามเนื้อให้ยืดและหดตัว ทีนี้พอสมองสั่งการ กล้ามเนื้อที่ได้รับสัญญาณจากสมอง จะมีหน้าที่ออกแรงเต็มที่ 100% หรือไม่ทำงานเลย ซึ่งจะเรียกว่า all or nothing principle ดังนั้นกล้ามเนื้อแต่ละส่วนจะมี motor unit เป็นของตัวเอง เพื่อที่เราจะสามารถออกแรงได้เหมาะสมกับกิจกรรมที่ต้องการทำ เช่น เราจะใช้แรงน้อยกว่าในการตักอาหารเข้าปาก และจะต้องออกแรงเยอะกว่าเมื่อเล่นท่า bicep curls เป็นต้น ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่ารูปแบบการออกกำลังกาย และกิจกรรมที่เราทำจะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อส่วนหนึ่งทำงานมากกว่า และกล้ามเนื้ออีกส่วนไม่ทำงานเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น กล้ามเนื้อกระตุกช้านะครับ จะมีความทนทานมากกว่า และจะถูกใช้งานในกิจกรรมที่เราทำได้เรื่อยๆ เช่น การทำงานบ้าน การทำอาหาร การเดินเร็ว หรือการวิ่งโซน 2 และในช่วงแรกที่เราเล่นเวทเทรนนิ่งหรือยกดัมเบลที่ท้าทายร่างกายขึ้นมา กล้ามเนื้อ slow twitch muscle fiber ก็จะถูกใช้งานก่อนกล้ามเนื้อกระตุกเร็วด้วย หรือถ้าเราอยากจะเพิ่มขนาดและความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ fast twitch muscle fiber เราจะต้องเล่นเวทเทรนนิ่งที่ใช้น้ำหนักที่ท้าทายร่างกายมากขึ้น และจะต้องยกต่อเนื่องจนรู้สึกปวดเมื่อย และยกต่อไปไม่ไหวเป็นต้น ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าถ้าเราไม่ออกกำลังกายแบบออกแรงดัน หรือเล่นเวทเทรนนิ่งที่ใช้เวลาสั้น และใช้น้ำหนักเบาเกินไป เราอาจจะสร้างกล้ามเนื้อกระตุกเร็วได้น้อยเกินไป และ fast twitch muscle fiber นี้จะเริ่มหายไปเรื่อยๆ เมื่อเรามีอายุมากขึ้นนั่นเองครับ คำถามต่อมาก็คือ เราควรเล่นเวทเทรนนิ่งครั้งละกี่นาที และเล่นกี่วันใน 1 อาทิตย์ ก่อนอื่นนะครับคำถามที่พบบ่อยต่อมาก็คือ การเล่นโยคะ การวิ่ง และการเดินเร็ว จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนกันไหม และที่สำคัญการเล่นเวทเทรนนิ่งครั้งละ 30 นาที 3 วันต่อสัปดาห์ ยังจะน้อยเกินไปหรือเปล่า ประเด็นก็คือการออกกำลังกายทุกรูปแบบ โดยเฉพาะการเล่นคาร์ดิโอ จะช่วยให้สุขภาพปอดและหัวใจแข็งแรงขึ้น และช่วย burn พลังงานแคลอรี่และไขมันได้มากขึ้นจริง แต่ถ้าเราอยากจะเพิ่มกล้ามเนื้อให้มีมากขึ้น โดยเฉพาะกล้ามเนื้อกระตุกเร็วที่เกินไป ใน 1 อาทิตย์นะครับ เราอาจจะต้องเริ่มเล่นเวทเทรนนิ่งที่บริหารกล้ามเนื้อทุกมัดทั่วร่างกายให้ได้ประมาณ 10-15 เซตต่อมวลกล้ามเนื้อ เช่นเราควรเล่นท่าสควอตที่บริหารกล้ามเนื้อต้นขาวันละ 3 เซต และเล่นให้ได้ 3 วันต่อสัปดาห์เป็นต้น คำถามต่อมาก็คือ แล้วน้ำหนักดัมเบลที่ยกควรใช้กี่กิโลกรัม ควรยกให้ได้กี่ครั้งต่อเซต หรือควรยกหนักแค่ไหน ซึ่งคำตอบก็คือ ถ้าเราเพิ่งเริ่มออกกำลังกาย เราอาจจะใช้แค่น้ำหนักตัวหรือว่า body weight หรือใช้ resistance band ก่อนก็ได้ พอร่างกายเราเริ่มมีความแข็งแรงมากขึ้น ฟอร์มในการออกกำลังกายหรือว่าในการเล่นท่าเวทเทรนนิ่งดีขึ้น เราค่อยเริ่มปรับน้ำหนักดัมเบลให้มีมากขึ้นสำหรับท่าออกกำลังกายเวทเทรนนิ่งเพื่อยกให้ได้ประมาณ 8-12 ครั้งต่อเซต เพราะน้ำหนักและจำนวนครั้งที่ยกเท่านี้นะครับ จะเหมาะที่สุดสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราเล่นท่าสควอตได้แค่ 7 ครั้งต่อเซต เราควรลดน้ำหนักลงประมาณ 5 ปอนด์หรือประมาณ 2-3 กิโลกรัม เพื่อให้ยกได้มากกว่า 8 ครั้ง ในทางตรงกันข้าม ถ้าเรายกได้ 13 ครั้ง เราก็ควรเพิ่มน้ำหนักในจำนวนที่เท่ากัน เพื่อปรับน้ำหนักให้ยกได้ประมาณ 8-12 ครั้งเป็นต้นครับ นอกจากนี้เมื่อร่างกายเรามีความฟิตมากขึ้น ใน 1 อาทิตย์ เราอาจจะเริ่มเล่น HIIT cardio ไปพร้อมกันกับเวทเทรนนิ่งด้วยดีกว่า เช่นเราอาจจะเริ่มทำท่า box jumps กระโดดเชือก หรือวิ่งเร็วแบบ sprint เป็นต้นครับ ท้ายสุดนะครับ ผมอยากจะ confirm อีกทีว่า การเล่นเวทเทรนนิ่งที่แนะนำไป จะช่วยให้เรามีมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น มีระบบเผาผลาญที่ดี มีหุ่น lean ๆให้เราภูมิใจได้ โดยจะไม่ทำให้เราตัวใหญ่หนาล่ำบึกแน่นอนครับ เพื่อนๆจะเห็นแล้วนะครับว่า โดยธรรมชาติผู้หญิงจะมีกล้ามเนื้อน้อยกว่า และสร้างกล้ามเนื้อได้ยากกว่าผู้ชายอยู่แล้ว และยิ่งเรามีอายุมากขึ้น กล้ามเนื้อก็จะยิ่งหายไปเรื่อยๆ จนทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลีย ระบบเผาผลาญมีปัญหา เราเสี่ยงที่จะบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย และเสี่ยงที่จะเป็นโรคเรื้อรังได้อีกด้วยเป็นต้น ดังนั้นตอนนี้เราควรเริ่มออกกำลังกายแบบออกแรงดันหรือว่า resistance training ให้บ่อยและมากขึ้นก่อนดีกว่า เพื่อที่เราจะสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อมากขึ้น และลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อด้วย นอกจากนี้เราก็ควรเริ่มกินอาหารโปรตีนสูงๆควบคู่ไปด้วย เช่นเนื้อไก่ ปลา อาหารทะเล และเต้าหู้ และถ้าเรากินอาหารโปรตีนจากธรรมชาติได้น้อย เราค่อยเสริมด้วยเวย์โปรตีนหรือเคซีนโปรตีนอีกทีก็ได้ครับ ตอนนี้เพื่อนๆเล่นเวทเทรนนิ่งบ่อยแค่ไหนครับใน 1 อาทิตย์ และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้าง ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการ diet และการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน 3-6 เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อน ถ้าเคมีเราตรงกันนะครับ ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ